มาเยี่ยมใหม่
ถือว่าได้ข้าวของ
ของแล้วก็
เพียบเลยเนาะ ข้าวสุงข้าวสาร ครบหมดเลยเนาะ <laughs> โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่ติดตามเบิ่งนำกันอีกบาดนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งครอบครัวใดอีกแน่เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะ สิได้กลับจากทางน้องส้มโอ ไปอีกละ <laughs> ขึ้นรถก่อนว่าสิไปครอบครัวใดต่อบาดนี้เนาะ พี่น้องเอ้ย ไปครอบครัวใดต่อเนาะ สาวบุญบาดนี้
ต่อ เดี๋ยวรอถ้าติดตามนำกัน
โดย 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 เนาะ
<laughs>
อ๋อ โดย โดย เข้าใจเด้อ
เอาคนละถุง
<laughs> อ๋อ โดย
โดย มาแต่ต่างประเทศ ตู้เอ้ย เมืองลาบาดนี้ มื้อหน้ามื้อใน
<laughs>
จั่งมาเยี่ยมมายามนะตู้เด้อ โดย
โดย โดย โดย อ้ายเข้าใจหลายๆ เด้อเนาะ ขนมมาแต่ต่างประเทศเนาะ โอ้ <laughs> โดย ไปครอบครัวใหม่ต่ออีกพี่น้องเอ้ยเนาะ ติดตามเบิ่งนำกัน ว่าสิแม่นครอบครัวใดอีกเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีทางน้องส้มโอกับทางน้องดอดเพิ่นมาส่งขึ้นรถพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าติดตามเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ในต่อๆ ไปเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่องของบ่าวแสนบ้านชาแนลเนาะพี่น้องเนาะ ติดตามเบิ่งชมนำกันว่าสิไปทางใดแน่เนาะพี่น้องเอ้ย ไปเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ มาต่อกันอยู่ที่เฮือนของทางน้องดอนเด้อบาดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> สบายดี จื่อ โอ้ จื่อได้อยู่เนาะ เออ เก่ง เก่ง เก่ง
เข้าไปข้างในกันบ่เอ่ย แม่เพิ่นออกไปข้างนอก
เอาแม่เพิ่นบ่อยู่บ่
ออกไปเมื่อกี้นี่เท่านั้น แต่ว่า
โอ้
ไผ
มาแล้ว แม่นบ่
แม่เจ้า แม่บุญโทรหาแม่เจ้า โทรศัพท์อยู่ไส แล้วก็บ่ฮับ
บ่ได้อยู่เฮือนนี่บ่โทรศัพท์น่ะ
เออ
โทรศัพท์อยู่ในเฮือน
บ่ได้ถือโทรศัพท์ไปนำ
แม่เฒ่า สบายดีเด้อ อยู่ไสแล้วแม่เฒ่า
เพิ่นอยู่กับแม่ตู้บ่
อาบน้ำบ่
<laughs>
เข้าในกันบ่เอ้ย
ทางแม่เพิ่นบ่อยู่
ช่วงนั้นแดดพอดี
ช่วงแดดๆ พอดีเนาะ
ตั้งแต่ซื้อที่ตัวนี้หั่นเอื้อยยังบ่เห็นเลย
แม่เขาย่าง
บ่เอื้อย ที่ตัวนั้นหันเพิ่นขายให้
ยังคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้มาแต่โดนๆเนาะ เฮือนซานของทางน้องดอนพี่น้องเอ้ย อืม อองตองคือเก่าสิ
นุ่ม นุ่ม
<laughs>
โอ้ย มักเด้
เออ <laughs> มุมคักเนาะ
เออถ้ากระแป้งงามแท้เด้
<laughs> ให้ทานบ่
ไปใส่มาสบายแม่ตู้
<laughs>
สบายดีลูกหลาน
นุ่งเสื้อก่อนตู้เอ้ย
เออ
โอ้ยแบบนี้หันบ่ปานใดแล้ว
<laughs>
เซ็กซี่แบบนี้บ่เอา
เซ็กซี่เซ็กซี่แม่
ปันทานห้ากันแล้วอะไรช่าง
อ๋อขอทานกันแล้ว
ผ่าน
เออโต เนาะ
นั่นแหละแต่ว่าเขามางุ่มแท้
เออ
มีบ่สาดเจ้าหันดอน นะเออบ่สาด
อาสาดบ่หำ
ไม่อย่างในหัว
มีบ่
อาสาด
จะเป็นอีอย่างอันนี้
มาปูดู
เป็นอย่างในหัวนี่อีอย่างอันนี้เป็นอย่างนี้ลูก
<laughs> อ๋ออันนั้นหมาก
มัก
ใน
ขี้อ้น
หมากขี้อ้นบ่
โอ้นเก็บบ่
ไปหมุน จะไปหมุนอยู่ไส
ไปชุบผักพื้นนะแม่
<laughs> น้องรอนพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังลือคือเก่าอยู่บ่เดี๋ยวนี้ฮะเช้าลือแล้วบ่
เราบ่ใส่ถามนะ
เช้าลือแล้วบ่
ดึงไปรถนอนดึงไปดุดึงไปถึงไอ้
<laughs>
บ่ได้เช่าแล้วเมื่ออยู่น้ำเลยเด้อ
ตาเพิ่น ปูที่นอนเพิ่นล่ะ
ดื้อแห้งโพด
ลือให้เพิ่น
แห้งโพดตู้ว่า
สบายดี
นางลงงามๆไหมสาใส่นางงาม
<laughs> เออ
ดึงเอาลูกนอนหนีมือน้องไหน
โดย เพิ่นนั่นแหละ
เอ้า
ผู้ขานะ
ประตูนี้เชื่อ
นอนอยู่นี่แหละขึ้นยากลงยาก
ไปได้คอยลงไปก่อน
<laughs> โดยโดยโอ้
ไปหาสาเพิ่นบ่เห็นบ่มีเพิ่นปูที่นอนบ่ล่ะ
บ่มีบ่ เออ
ซื้อมาให้เพิ่นเพิ่นปูกับเสื้อ
อ่า เพิ่นบ่เพิ่นปูอยู่ในห้องเพิ่นเลยเนาะ
เด้อ
แดดเริ่มส่องมาทางนี้เรื่อยๆบัดนี้เนาะ
ช่วงแลงช่วงบ่าย
เออ
ไปกับอ้ายได้บ่มีหม่องอยู่เลย
<laughs>
อ้ายจะมักตากแดดขึ้นอย่างนี้ อยู่บ้านแก้เสื้อตากแดด
โอ้
นุ่งเสื้อหนังอะไร
นุ่งเสื้อหนัง
อันนี้เรายังอันนั้น
เนาะ
ไปวางได้นี่นะ
แม่ตู้กินข้าวกินน้ำแล้วแม่ตู้
กินแล้วลูกเอ้ย
กินกับอีสัง
อื ม
กินสมผักลูกสิสมผักว่าให้กินกิน
ผสมผักโอ้เนาะ
ไปใส่ก็บ่ได้หุ้งซ่าก็บ่แจ้งบ่ข้าวผู้ขานะ
ดอน แม่บิ้งก็พอเพชรเดียวละ
สิว่าอะไร อยู่น้ำลานในเฮือนนี่แหละเพิ่นไป
จื้อนะ
เออ
หันไปนี่จ้ะ
จื้อเลย เออเฮ็ดจังไรบัดนี้เห็นจะบอกว่าถ้าเห็นแม่บิ้งก็พอเพชรมาเจ้าสิเฮ็ดจังไรจะบอกนะ จะบอกข่อยว่านั่นเด้ ที่ว่าแม่บุญบอกว่าแม่บิ้งสิมารับเอาไปอยู่ต่างประเทศได้มื้อนี้นะ เก็บแล้วบ่เสื้อผ้านะ
เอาไปโลด
ขี่ยุ่นไปเด้
ขี่รถไป
รับรองว่าพ่อเพชรว่าเมื่อต่างประเทศสิบ่ได้เฮ็ดหยังเลย
<laughs>
เพิ่นว่าบ่
บ่ไอ้เพชรนะ
โอ้
<laughs> เอาเมื่อนำ
<laughs>
<laughs>
เออนะ ไปโพดนี่ฉันก็ไปโพดเนาะว่าแล้ว
จะโทรนำจากไหนป่านนี้เนาะ
ของลูกเองอยู่แต่เก่า
โทรศัพท์ก็บ่ถือไป ถือบ่ แม่โทรหาคือบ่รับบ่
เดี๋ยวเราก็ปิดเครื่อง
เฮ็ดจังไดเนาะถือไปปิดเครื่องบาดนี้
มันจะกระพริบเครื่องบาดนี่นะ
ถือไปข้างในเบิ่งดูในห้องนี่เจ้าก็เพิ่นเวียนในห้องนะ คือว่าบ่ได้ถือเบ้า
เอาเห็นบาแสน
เห็นอยู่ไส เห็นบ่าวอยู่ไส
อยู่บนทาง
อยู่หนทาง ขายเบิดบ่ทานเมื่อวานนี่
เลย
ขายเบิดอยู่ ได้เงินเท่าไหร่
ทำไมรู้
บ่ฮู้ บ่ฮู้ว่าได้เงินเท่าไหร่เนาะต้องถามแม่เจ้าเนาะ ทานจักสอบโอ้ยหามสบายดี ให้ทานจักสอบเมื่อวานนี่ไปขาย ฮะ
สี่สอง
สี่สอบ ผู้หนึงว่าห้าผู้หนึงว่าสี่บาดนี่
ถามที่เจ้า
<laughs> เมื่อวานนี่นะ
เออ
เออ ไปไกลบ่ ไปไกล
หานจ้า
ฮะ
หานจ้า เห็ดเรา
โดย
ผมจับ
ฮะ
เที่ยง
เอาเจ้าบ่ฮู้ชื่อบ่าวบ่
โทรศัพท์แม่
บ่ฮู้บ่ชื่อบ่ได้บ่
เยอะ
ชื่อบ่าวหยัง
ใส่หัวแสนแสน
<laughs> เอาเลย เอาไม่ซันบ่าวเป็นหยังอันนี้ <laughs> คือง่อยเรื่อยแท้ แบตเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะ
ถามในได้ก็ได้ในนั้น
จื้อได้อยู่บ่ว่าไผมาหา ฮะ จื้อได้อยู่บ่
ต่างประเทศ
เอาชื่อเพิ่นน่ะชื่อใดๆอาจจะจื้อได้นะ ว้ายบ่จื้อก็เพิ่นสิมาเฮือนมื้อคืนมื้อได้บาดนี้ได้ถ้าบ่จื้อ ว้าย จื้อได้อยู่บ่ลองคิดเบิ่งดู ฮะ
ให้โทรหาแม่น้องดอนมึงดูว่ามีแม่น้องดอนมาถือไปอยู่เพิ่นไปที่นี่
อ๋อ
เอาพุ่นไม้เด้อ สี่ถุง เลย สี่ถุงสองฟุต
เพิ่นถือโทรศัพท์ไปอยู่เนาะ
ถือไปอยู่เชื่อกับปิดเครื่อง
อืม หืม ผมยาวบ่
แบบ
<laughs>
เป็นหยังผมยาวแล้วเป็นหยังล่ะเพิ่นบอกใหม่ดู
คือหยังคือหยัง
แสนเท่บ่
ฮะ เอ้า <laughs> ว่าใหม่เบิ่งดูคือหยังก่อ ฮะผมยาวได้คือหยัง
คนผู้หญิง
คือผู้หญิง <laughs> คือคนผู้หญิง
พอแซนก็พอทำมีหันไพ่รอ
มีพอตรงนี้
เออ
บ่เพชรเด้
ใช่
เด้ นี่
เออ
ไพ่รอสามคน
เอา เนาะจังเป็นไผลอกกันแท้บาดนี้
เปลี่ยนเลย
ชี้ไปเลย
บ่ได้ขนมซ้ำ
เนาะบ่ได้ขนมเนาะ
ใส่หัวมาดิ ใส่หัวดอนว่าพิษบ่
เอา
นี่หันรุ่นแบบอีหยังอันนี้ หนา
แป้งมุ้ยไปนี่ แป้งรุ่นนี้บ่มีไผมีอีก
ว่าแต่มีแต่ว่าน้องสิไปเอาถุงยางก่อนมาแบ่งผัก
เออ
ถ้าบางทีถ้าเพื่อแบ่งเขายังแล้วจะรับแม่เพิ่นมา
ไม้ก็สั่นก็เบิดแบตพี่น้องเอ้ยเนาะ
ดอนไปจะได้ไปโรงเรียนลูก ไปจะได้ไปโรงเรียน ออกแล้วบ่
ขึ้นห้องขึ้นห้องได้
แล้ว
ขึ้นห้อง
ห้องปสองแล้วบ่โอ้เจะเรียนเก่งบัดขึ้นห้องปสองบ่
มื้อนี้วันหยัง
แหนะ
บ่ฮู้ฮอดวันบาดนี้
เออ
ไปเฮียนแนวใดเนาะบาดนี้น้องรอน ฮะ ต้องให้ครูตีด้วยแบบนี้ <laughs> บ่จื่อวันนี้
โรงเรียนมีคนเนี้ย
ฮะ
มีแต่คนให้เขาเขียนให้
เออเจ้าเขียนเก่งบ่ เจ้าเขียนเก่งบ่ อ่านได้แล้วบ่ ตั้งใจเฮียนนะว่าไปเฮียนก็เด้อ เวลาครูเพิ่นบอกก็จื่อเอาแหละหนังสือเด้อ
แสน คนสลาบ่ให้สลามาเอาเข้า
อ๋อ ได้เดี๋ยวโทรให้เพิ่นอ่านลาจุทางให้ก็ได้แก โดยแต่ว่าเฮาเอาเข้าไปให้เพิ่นหรือว่าให้เพิ่นมาเอาเลย อันเอื้อยหล่านะ
โทษเพิ่นมา
โทรเพิ่นมาเอาเลยเนาะ เดี๋ยวเฮาออกไปนี่ก็เพิ่นสิให้เพิ่นมารับอยู่หน้าทางนี่ก็ได้ ได้เดี๋ยวอันเอาว่าแซนโทรบอกเพิ่นแชทบอกเพิ่นเนาะ โดย
หลาตัวอยู่ทาง
หืม
โอ้ยเย็นเลยเนาะ
ทางแดง
เย็นเย็นดี ใส่ใส่ใส่
อ่า
เอาพี่
ไป
เดี๋ยวว่าแซนไปโทรบอกเอื้อยหล่าก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้โตเนาะ ได้ยังครับ พักบ่ ปาโต พักกินกับกระปุ้นบ่ เออโดย พักกินกับกระปุ้นพี่น้องเอ้ย
น้องนาง นี่แม่นาง
<laughs> กำลัง แบ่งผักพี่น้องเอ้ยเนาะ
ผักเอง
เอาให้เพิ่นผัดเพิ่นคั่วกิน ผักกระทุ่มกระเทียมเนาะ
ไปเที่ยงว่าแม่มึงน่ะ โทรได้ก็ได้
ปล่อยว่าเอาอันนั้นไปพุ่นมันจังบ่นั่นมันบ่มีว่างๆ มันบ่มีว่างๆ
ไปนั่งอยู่ไปนั่งอยู่
ผักช่องเด้อเด้อ
พี่น้องเอ้ยเนาะเป็น เครื่องของเนาะ
เออ
เสื้อผ้าหน้าแพรพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็จัดแจงมาซื้อ มาต้อนทางน้องดอนเนาะ
ถูกยากนี่แหละลูกเอ้ย
<laughs> โอ้
ที่ว่ากับผ้ากับพ่อเลย
อืม
แม่ก็กับแม่ก็หมายลูกก็หมายที่ได้แล้วพ่อเอ้ยถูกแท้
<laughs> มาแบบบ่ได้นัดหมายเพิ่นพี่น้องเนาะ
ลูกก็
แวะเข้ามาเยี่ยมมาหาเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย
อยู่น้ำกันนี่แหละลูกผู้เดียวผู้ขาน่ะ
อืม <laughs> โอ้โต
พี่มาไว้ทำไมไงพี่ลูก
มีบ่ไว้
อ่ะให้พี่ห้ามมามาหมู่เดียวกันพี่
ไม่ไงเจ้า ขึ้นนั่งท้องพุ่น
<laughs> ยังเอา
เพราะว่าพี่ยังนั่ง
เออ
ไงขึ้นท้องเลยโอ้ย
แบตบาเบิดนี่แบตนี่เบิด แบต
เทียบว่าบ่หับเนาะโทรไป
นี่ก็ปุ้นมัน
บ่ดื้อเด้อเด้อบ่ดื้อเด้อให้ไปนั่งในประตูไปบ่ดื้อเด้อบ่ดื้อเด้อ
มานั่งน้ำไม่ตู้
เออ
เจ้าจะเข้าดื้อแล้ว
<laughs> เออให้สิดื้อเด้อ
พ่อก็แม่ว่า
เออ
ตัวขนมครกนะ
โอ้ย
อันนี้อะไรล่ะกันผู้ใหญ่ครกผู้ใหญ่ครก
มันจังอันนั้นอยู่ข้าวอยู่ข้าว
เอ้า
อยู่ข้าวก่อนเออเอา
เอาสิแบกเอง
เนาะสิแหกมาเลย แบบบ่เอิ้นไผเลยเนาะ พ่อลุย
กำลัง
เออ
กำลังแบก
กำลังเกือบขึ้นบ้านเนาะโอ้
แบ่งบ่ไว้แล้วเนาะ
โอ้50 โลนี่
ว่ามันหนัก
เออโอ้นักเกือบแล้วพี่น้องเอ้ย
เป็นเสื้อผ้าต้องรอดมาเอ้ย
อืม
เพิ่น
สินแต้มให้ไม่
ไปยังไปหาหน่อไม้บ่ไปแล้ว
อย่าต้องอย่าต้องอย่าบ้าเจ้าบ่แม่นแม่เจ้ากิน
สิขายให้มา
อยากกินหมูกระทันบ่
คือมาหากินเท่านี้ลูกหลาน
เพื่อนเพิ่นก็
นี่
โลดพักกันมาครบแล้ว
มันหง
เครื่อง
ที่นั่น
กินนอลูกกินนอน้ำเนี่ยลูกเบิ่งเด้อแม่บุญสิ
เออแบ่งปันน้อง
อ่ะลูกลูกลูก
สินักเติมแล้วนี่สิขายให้มา
ลูกยืน
แม่นเจ้าอย่าดื้อเด้อ
ให้เพิ่นขายให้ก่อน เช่นอยู่อยู่เอานี่กินอันนี้ก็พอ
เสื้อผ้าเด้อ
ใส่กันหนาวใส่กันหนาวเนาะ
เลือกเอา
อืม
ใหญ่กว่า
เลือกก็เลือกของเจ้าอะไรบ่มีของคนอื่นดอก
<laughs>
ให้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นให้
ไว้ว่ารับหลานแน่เราอยากให้หลานฟังความ
เราหูบ่ได้ยินเด้เราก็เว้าคนแบบนั้น
ห้องแก้วเขาก็บ่มาบัดเขาอีกไป
ตู้สินแต้มนี่แบ่งก็เป็นน้องดอนเด้อ
โดย
โอ้ย
มีสินพร้อมเนาะ
สินแต้มพร้อม
อืม
งาม
โดย <laughs>
ของเจ้ากับน้องใช้นี่แหละแล้วก็จะไปแบ่งกันเด้อหำเด้อแม่วิ่งซื้อมาให้เด้อ
เกือบลืมตัวสำคัญ
โอ้เครื่องครัว
โอ้เครื่องครัว ถือว่า
โอ้ยเครื่องครัว
ครบสุดอยู่ในนี้เลยเนาะ
เลยในนี่เลย
โดย
ต่างประเทศบ่ได้หั่นน่ะ
อันนี้ได้
แม่น
โอ้มาแต่ไกลเด้เนาะ
มาแต่ไกลเลยได
นะดอนทำไมลูก
ขนมต่างประเทศเลย
เดี๋ยวจะมีน้ำใจเห็นบ่จะมีน้ำใจแล้วจะก็มีได้จะก็ได้ตัวใหญ่ไปเลยนะลูก
แม่น มาจากอเมริกาพุ่นน่ะพุ่น
นี
เก่งเก่งเก่งฮันเด
่ ทุจ้าก่อนทุจ้าก่อน
เอ
บ่ให้กินมื้อเดียว
อ
นั่งลงนั่งลง
เบิดเด้อให้แบ่งไว้แบ่งกินมื้อหลายมื้อน้ำเด้อหำเด้อ
มื้อละหน่อยเด้อลูก
ให้กินเท่าน้อยๆเนาะ
โอ้ยกินหลายวันเดียวนี่บ่ไหวเด้
มีหลายกินหลายบ่ไหวเนาะ
โทรหาวันนี้มาซื้อยาที่ไข่มาให้แน่
<laughs> ให้กินเท่าน้อยเนาะ
โดย
อืม
ขนมมาแต่เมืองนอกกูได้ลูก
แม่
เออ
<laughs> อ่า
เลย
นี่ขอบใจแม่
เลย
เออ
เจ้าอย่าดื้อเด้อลูกเด้อ
เลย
อื
เนาะ
ม
แซ่บบ่ เคยกินอยู่บ่แบบนี้
แซ่บ อืม
<laughs>
โทษกับจิตแม่ให้ไปชุบโล
มันเปื่อยฮะแซ่บบ่
บ่ตีนมันหัวอะไรเพิ่นไปชุบพื้นแล้วตีนหัว
อากาศมันร้อน
วางลงติ
แล้วไปชุบโล
อากาศร้อนเหรอมันเปื่อยบ่
อากาศร้อน
อ่า
อากาศร้อนแล้วมันอะนะ
ไปสูบล้อแต่หึงเลยบ่
อืม
คือโทรหาแต่อัน
เพิ่นไปสูบตีล้อบ่
แม่น
อ่า
โป่งวันนี
นี่นี่ลูกเอานี่นี่นี่
้
ใส่นี่เด้อใส่ถุงเด้อ
เจ้าจะกินลายให้เป็นหวัด
บ่เรียน
เมียนกินลายมือเด้
มาสกินหมดบาทเดียวแล้วดอน
เอาไปแบ่งไปกินโรงเรียนน้ำผมเด้อ
โรงเรียน
เออ
ไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนจังแซ่บ
โอ
กิ
้
นมื้อละมิดครับ
นี่แหละผู้
กินมื้อละก้อน
เฮ็ด
<laughs> กินมื้อละก้อนเด้อ
นี่แหละ แม่น
โอ้ยแก้
โอ้ยแกะมาแล้วจะเรียก
เอาพี่ไว้
ใช่ยังไม่หมด
นี่ไว้กิน
บ่ต้องกินน้ำล้างก็ได้
น้ำล้าง
กินน้ำ
<laughs>
เอาเนี่ยกินมื้อละหน่อยเด้อ
อ่า
อย่ากินบาทเดียวลูกยอมกิน
แม่น
<laughs>
กินไรเป็นวัดใด
กินมื้อนี้มื้อใหม่บ่มีกินเด้เนาะ
ไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนจังแซ่บ
ใส่ตู้เย็นมัน
เพราะว่าเป็นช็อกโกแลตเดี๋ยวเขาต้องมันมาน้ำความร้อนมันเลยละลาย มันเปื่อยเนาะ
ต้องสิเย็นๆหน่อยนึงเนาะ
มันบ่เปื่อยเนาะ
ต้องไปแช่นั่นก่อนแช่ตู้เย็นไว้ส่งปิด
มะนาว
<laughs>
ป่านี่บ่เป็นเห็ดดอก
เอากินกระปุ้นบ่เอากินกระปุ้นบ่ลูก ตามแม่มาก่อน
ให้แม่มาก่อนโอ้
แม่มาก่อน แม่บ่มาเลยเฮ็ดจังไดบัดนี้แม่วิ่งกับพ่อเพชรจะเอามือ
เก็บแล้วบ่เสื้อผ้านะ
เก็บได้เสื้อผ้า
หึ
ฮะ
จงจะได้โอ้ย
แม่นไปจักนี่
แม่วิ่งก็บ่เห็ด
เบิ่งดู
เมื่อ
ต้องเสียงรถนี่คืออยู่
เต๊ะเต๊ะเต๊ะ
หากินเองแล้ว
อันเสียงรถนี่บ่แม่นเสียงรถ เสียงไทยเสียงรถไทย
บ่แม่น
บ่แม่นอันนั้นบ่
แล้วเพิ่นเอาไปเลี้ยงโต สิให้ผู้หนึงให้หมอดอน บ่ได้เอาเมื่อง่ายๆแล้ว
มาหยอกเพิ่น
หยอกเพิ่นหยอก
โอ้ยบ่ได้ง่ายบ่ได้ง่ายเอาเมื่อ
เอาง่ายแล้วเสียเมื่อเบิด
ง่ายซะเมื่อ
มันคือว่าแหละบ่ได้ไปง่ายมัน
ขอลูกสาวน้องสาวมาเลยนะลูก
แม่น
มาเลี้ยง18 ปี คันเมื่อได้ถ้ามันง่าย
ว่าง่าย
อยากไปแล้วเบิ่งอยู่เนาะจะพูดเนาะเป็นได้เด้เนาะ
ไปบ่ได้ง่ายได้
เออไปได้ไปได้เนาะเออ
18 ปีเลยส่งกลับบ้าน
เบิดเท่าใดแสนบาทคืออันนั้นว่านะ
ก็สิ
โอ้ย
ได้ไปเนาะ
ได้แม่น
ค่า
ค่ารถค่า
ค่ายนต์แต่ว่ามันบ่ได้
ยนต์
มีแต่ว่าถ้าอยากพ่อกับแม่เพิ่นก็ได้จังโทรนัดกับเพิ่นว่าอีกเทื่อนึงก่อนสิกลับ
เพราะถ้าเพิ่นเห็นเฮาโทรหลายสิเพิ่นก็คือสิโทรกลับไปแหละ
อืม
มันเข้า40สายแล้วนี่
<laughs>
โทรนี่
บางเทื่อมันขับรถมันบ่ได้ยินเสียงโทรศัพท์ก็มีเนาะ
เราสิมักไว้บ่รถ
เขาได้ไหมเขาจะเขาเฮือนอย่างนั้นเลยจะห้ามได้บ่
มันชอบเอาเข้าเฮือนที่ไหนล่ะ
ไม่ใช่เอาเขาได้
โอ้34สาย
เดี๋ยวย่อเขาไว้
มันจังนั่นแหละ
แต่เฮาอัน
ไม่จะใช้เลย
เดี๋ยวย่อเขาไว้ให้ครับ
แต่เพิ่นเก็บเขาเองเก็บแต่เก็บนิดหน่อยแต่
เออเด้อ
ย่านไปเว้ยหันก็บ่จัก
นอนดิพวกล่ะ
จักภูเขาภูออก
ไม่ได้เอาเข่าเลย
เอาเข้าเอาเครื่องนั่นแหละ
เครื่องนี้ได้จังเก็บเข่าก็ได้เอาแต่เข่าตัวนั้น
แต่เขา
สาธุ
เออลูกไอ้บุญคำบุญจูเออตลอดปลอดภัย
สาธุไอ้ขออันพวกเก็บ
ก็
คนไทยนั่งรถน่ะ
นั่งโต๊ะแล้วจะมานั่งนี่
แต่ละครอบครัวเลยเด้อได้เดี๋ยวมาเด้อหนึ่งสองสามโดย
นี่บอกอยู่กินหลายเลยเอาไปเขาตู้เย็นไว้มันแข็งอย่างนั้นมันจะกินหมดมื้อเดียวโอเคกินมื้อละอัน
มันมีตู้เย็นอยู่ติ
มีแล้ว
อ่า
อะไรเป็นชื่อของมือสอง
นี่ก็เก็บเขาเฮือนอย่างเงี้ยมัน
ตู้เย็นมัน
เออเออเออเวลาที่เก็บเขาได้อยู่เขาก็ได้อยู่
แต่ตู้จัดการเด้อเบิ่งเลยพักหญ้าตกปลาเข้าตู้ไว้นี่ก็แบ่งพี่น้องหนึ่งน้ำ
โดย
เสเวอร์หนึ่งกับแจว
สิ่งก็ปันกัน
ชุดแล้วเพิ่นแบ่งเอื้อยน้องน้ำนี่แล้ว
เอาไปปลูกก็ได้นี่แม่นางเรามาปลูกผักบัว
โอ้บ่เว้าแล้ว
เนาะ
ปลูกแล้วก็ลกขึ้นบัดบ่มีเวลาไปตลาด
ไปสามีแต่ว่า
เออปลูกน้ำกินน้ำเลย
กับอ้ายเพิ่นไปเยี่ยมอีกครอบครัวหนึ่งก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดยโดยโดย
เอาไปดื้อเด้อดอนไป
ใส่บ่มาทางตัดแม่ใส่ให้เนาะ
เขาเฮียนเอาเขียนได้หรือบ่เสือ
ว่ามีแต่หมู่ให้เพิ่นเขียนให้ว่าซั่น
นี่ได้เกียรติให้หมู่ว่าซั่นเนาะ
ตลาดอยู่
<laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้า ซะเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่ส่ำนั้นเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่าวแสนก็สิได้ขอตัวจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ พาไปอีกครอบครัวใดแน่ก็ถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ติดตามเบิ่งนำกันเรื่อยๆ เนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สิได้ขอตัวอำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อเนาะ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำ สำหรับมื้อนี้ขอตัวไปก่อนแล้วเนาะ สำบายดี สำบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางอ้ายกับเอื้อยเพิ่นมาเยี่ยมยามทางน้องรอนเนาะ เฮือนซานลานแป้นนี่ก็ทางเอื้อยกับอ้ายเพิ่นเป็นผู้เฮ็ดผู้สร้างให้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณขอบคุณทางอ้ายเพิ่นหลายๆ ที่มาเยี่ยมมายามพี่น้องเอ้ยเนาะ เอา ลำลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สำบายดี สำบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ